ตาเอ๊ะ ไอ้น้ำจิ้มไหล ตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะ อืม อืม เอ๊ะ เอ๊ะ อืม อืม โอ้ยกลัวจังเลย เอ้ยกลัวจังเลย ขู่แม่เป็นหมาบ่ ดูท่าคาน ดูท่านั่ง ดูท่านั่ง อืม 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 อืม